เปลี่ยนใหม่ อ๋อ ช่องที่สี่จีรศักดิ์ ผู้ชายพร้อมกันหรือว่าแบ่งสีมา ครับ6 คนเลย อภัส วงคำพาใช่ไหม แล้วก็ ทิติวัฒน์ ทิติวัฒน์ ผู้หญิงถอยก่อนผู้ชายเอาเข้าตรงไหนก็ได้ ให้มันครบช่อง
อ้าวพี่เลี้ยงดูด้วยนะครับพี่เลี้ยง
ครึ่งสนาม50 เมตรนะครับ
เชียร์ข้างขอบสนามนะครับ ข้างๆมีน้ำบริการนะครับ นมเย็นๆนะครับเย็นจริงๆนะครับ เสิร์ฟโดยครูไนท์นะครับ ใครหิวก็มานะครับ ข้างๆนะครับกองอำนวยการ ใครขาดนมนะครับมาเลยครับ
นน น่ะน้องให้ครูทัพทิม เราวิ่ง วิ่งไปจนถึงเส้นชัยนู่นตรงนู้นเด้อ
นายแพทย์ดูด้วยนะครับนายแพทย์ธรรมรัตน์ ดูนักกีฬาด้วย มาปล่อยมาแล้วปล่อยมาแล้วไม่ต้องดูปล่อยมาแล้วโอ้ย
เจ้าไปเล่นไปเห็นหยังผู้หญิงเขาบอกให้เจ้าเล่นผู้หญิงแหม
โอ้
เจ้าเล่นไปกับเขาเห็นหยัง
ย อุ้ยสุดยอดนี
โอ่้ยจะเป็นเจ้าฟ้าว <laughs> จัดลำดับให้หน่อยเอาไปหาครูทัพทีมเลยเค1 2 3 1 2 3ไปหาครูทัพทีมเลยครับ
โอ้สุดยอดนะครับมาหมดเลย
ผู้หญิงเข้ามา โอ้ น้องไอเน่ใช่ไหม น้องเน่ใช่ไหมนี่ หมักแลน
ซ้อมเฉยๆ
ซ้อมเขาซ้อมด้วย
ซ้อมด้วยขอซ้อมด้วยซ้อม
ผู้หญิงเข้ามาครับ ผู้หญิงมีเด็กหญิงบุญญาพร เด็กหญิงณัฐวดี เด็กหญิงยานิน เด็กหญิงปัทมา เด็กหญิงณัฐา แล้วก็เด็กหญิงณัฐนิชา มี6 คน หาอีกคนหนึ่ง อ๋อนู่นเอามาทางนี้มาทางนี้6 คน สี่6 คนพอดี โอ้ย
ประกาศตอนนี้นมครูไนท์หมดแล้ว
นมหมด
นมหมด
นักกีฬาเข้าที่ นั่งลง อ๋อ ระวัง
อ้าวปล่อยมาแล้
โอ้
ว
ช่องวิ่งที่หนึ่งเร็วมาก
เอา
โอ้
เร็วครับ
ย
ไม่ฟังเลยครับมา
เอาวิ่งวิ่งวิ่งโอ้เร็วมากเร็วมาก
จริงๆครับเร็วจริงๆครับ
โอ้
อุ้ยมุ่งมั่นมากแม่
เร็ว สุดๆเอา
เรียบร้อย
เบอร์3เบอร์3กำลังตามไปเบอร์3ให้เข้าเส้นชัยให้ได้
อุ้ยเบอร์3
และก็เข้าเส้นชั
นี่แหละ
ย
น้ำใจนักกีฬานะครับ